สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวแอนขอเช็คแสงแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นข้างหลังแล้วนะคะ เสียงยังไม่มาใช่ไหม วันนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นข้างหลังแล้วนะว่าสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะ หลายคนน่าจะพอเดาออกแล้วนะ ขออนุญาตเช็คหน้าตัวเองนิดนึงว่า สว่างพอหรือยัง โอเค สักครู่นะคะ โอเค เพลงเป็นไงบ้าง เพลงตืดดีไหมคะ <laughs> เอาละวันนี้นะคะก็หัวข้อที่แอนตั้งไว้คืออยากจะมาแชร์ทุกคนเรื่องของการตั้งเป้าหมายในองค์กรอย่างไรให้ work ใครที่เคยเจอปัญหานี้บ้าง ตั้งเป้าแล้วเป้าหมายไม่ได้ดังใจหรือว่าเฮ้ยทำแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เออนะคะ สำหรับหัวข้อนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนในช่วงเดือนนี้เดือนมกราคม เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะกำลังตั้งเป้าหมายอยู่ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วแหละ เดี๋ยวนะ เช็คแสงแป๊บหนึ่ง ใครที่เข้ามาแล้วช่วย feedback แอนหน่อยนะคะ วันนี้แอนใช้กล้องหน้าว่าหน้าครูขาวดีหรือยัง <laughs> หรือว่าหน้าหม่นๆดำๆเหมือนเจออสรพิษนะคะ <laughs> โอเค น่าจะพร้อมกันแล้วแหละ แสงน่าจะได้นะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงแป๊บ โอเค วันนี้เราจะอยู่ด้วยกันนะ ประมาณไม่พยายามจะไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ ที่รักเพราะว่าเข้าใจว่าหลายคนก็จะได้ รีบกลับไปทำเป้าหมายของเราให้เสร็จสมบูรณ์นะ ในช่วงที่เรา ตั้งเป้าหมายอะค่ะ ใครเคยมีปัญหาแบบนี้บ้าง คนที่ทำงานในองค์กรนะคะ เราเคยตั้งเป้าหมายหรือว่าเราเคยทำตาม ทำตามสิ่งที่เราตั้งเป้าแล้วเนี่ย พอมาต้นปีหรือว่าปลายปีอะค่ะ ที่เราจะเช็คว่าเฮ้ยผลลัพธ์จากการที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยเป็นอย่างไร แต่กลายเป็นว่า ไอสิ่งที่เราอะ ตั้งเป้าไว้แล้ว เราทำแล้ว แล้วเจ้านายหรือว่าเพื่อนต่างแผนก หรือแม้กระทั่งตัวเองนะคะ เรากลับมาถามตัวเองว่าทำเสร็จ ทำแล้วแล้วไงอะ ทำไปแล้วแล้วไม่เห็นมีอะไรดีเกิดขึ้นเลย <laughs> มีใครเคยเป็นแบบนี้เอ่อทำแล้ว ก็ไม่เห็นมีผลลัพธ์อะไรเลย มันไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมาเลยจากการที่เราลงมือทำ เรานึกออกไหม บางครั้งเราตั้งเป้าหมายและเราลงมือทำตามเป้าหมายและการวางแผนของเราเรียบร้อยแล้วนะ แต่มันยังไม่เห็นมีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นมาในการทำงานของเราเลยนะคะ ขออนุญาตแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัวนิดนึงค่ะ ใครมีปัญหานี้บ้าง ทำงานมาทั้งปี ครูแอนเคยสอนตั้งเป้าหมายแล้ว หรือว่าในองค์กรต่างๆก็มีการตั้งเป้าหมายแล้ว แต่ว่า เราตั้งเป้าหมายไป เราทำตามสิ่งที่เราวางแผนไป และสุดท้ายปลายปีหัวหน้างาน จี เอ็ม ผู้บริหารเจ้าของนะคะ ย้อนกลับมาถามเราว่าไอ้สิ่งที่เขา หรือองค์กรได้ลงทุนไป อะไรคือผลลัพธ์ ที่คุณได้มา เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ แอนจะมาขยี้จุดเจ็บที่พวกเราเนี่ยเจ็บกันมานานแล้วนะคะ และแอนเองเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปศึกษา กับองค์กรนะคะ คือไปได้ไปทำงานร่วมกับองค์กรที่เขาทำการประเมินผล โครงการระดับประเทศนะคะ คราวนี้ก็เลยได้รู้ความลับว่า อ๋อ โครงการต่างๆ หรือการทำงานที่เป็นระบบ ใหญ่จริงๆเนี่ยเขามีวิธีการวัดผลการทำงานนะคะ หรือว่าวัดผลเป้าหมายที่เราตั้งไว้แต่ละปีเนี่ยอย่างไร เออ นะคะ วิธีการตั้งเป้าเขาตั้งเป้ากันอย่างไร ถึงทำให้การทำงานในแต่ละเป้าหมายนั้นประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเราในการตั้งเป้าหมายนะคะ และตอนสิ้นปีมาเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวว่า เฮ้ย ไอ้ผลลัพธ์ที่เราทำไป หรือสิ่งที่เราทุ่มเทลงไปอะไรคือผลลัพธ์ที่ตอบแทนให้กับองค์กร เออ นะคะ เอาล่ะ เชื่อว่านะตอนนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะมีเป้าหมายกันแล้วนะ ในองค์กร ไหนตอบแอนหน่อย ตอนนี้คุณมีเป้าหมายในการทำงานในองค์กรหรือยังคะ เออ นะคะ เช่นเป้าหมายว่าปีหน้านี้จะทำให้การบริการของเราดีขึ้น เออ นะคะ เช่นเป้าหมายว่าปีหน้านี้อยากที่จะเพิ่มยอดขายของเรามากขึ้น เป้าหมายที่คุณเตรียมไว้ให้กับองค์กร วันนี้แอนจะมาแชร์อีกสององค์ประกอบของเป้าหมายค่ะ ทำอย่างไรให้เป้าหมายของเราครบเครื่อง เออ นะคะ เป้าหมายที่คุณจะตั้งในปีนี้เนี่ย คำแนะนำของแอนนะ แอนอยากให้ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายส่วนตัวหรือเป้าหมายในองค์กรของเราอะค่ะ เป็นเป้าหมายที่ มันขยายใหญ่กว่าเดิมนะ เป็นเป้าหมายที่ ไม่ใช่เป้าหมายที่เล็กจนเกินไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าในยุคนี้ค่ะ เป็นยุคที่ใครๆก็เรียกว่า Thailand สี่จุดศูนย์ ใช่ปะ หรือว่าทั่วโลกก็คือเป็นยุคของเทคโนโลยีอะไรก็ไปเร็วมากเลย คราวนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป้าหมายของเราเล็ก มันก็จะตามไม่ทันโลก เออ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกล้าตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่เกินตัวนิดนึง หรือว่าให้มันดูยากนิดนึงอะนะคะ ในการตั้งเป้าหมายให้กับแผนกเราองค์กรเรา และวันนี้ค่ะ แอนก็อยากจะแชร์นะคะ ที่พวกเรารู้จักกันดีอยู่แล้วแหละ เค พี ไอ นะคะ ที่ไหนก็พูดว่า เค พี ไอ ที่ไหนก็พูดว่า เค พี ไอ นะคะ เอ่อ แล้ววิธีการตั้ง เค พี ไอ หรือตั้งตัวชี้วัดเนี่ย ภาษาไทยนะคะ เราเรียกกันง่ายๆว่าตัวชี้วัดเนี่ย จะตั้งยังไงดีให้ ให้มันมันประสบผลสำเร็จได้จริงนะคะ และเป็นประโยชน์กับคุณ กับทีมคุณและกับองค์กรจริงๆ และองค์กรก็ได้เห็นผลลัพธ์ คือสามฝั่งเนี้ย ทั้งตัวเรา ลูกน้องเรา แล้วก็องค์กรนะคะ ได้เห็นผลลัพธ์ว่า ผลลัพธ์ของการที่เราลงมือทำตามเป้าหมายเนี่ยมันคืออะไร เออ นะคะ นะคะ ขออนุญาตปรับแสงนิดนึง โอเค ตัวชี้วัดในวันนี้ที่แอนจะนำเสนอนะคะ จะมีสอง สองตัวชี้วัดที่คุณควรจะเขียนประกอบไปด้วยในเป้าหมายค่ะ ขององค์กรที่คุณเซตไว้ปีนี้นะคะ ตัวชี้วัดสองตัวนี้ที่จะเล่าให้พวกเราฟังก็คือตัวชี้วัดผลผลิตตัวแรกนะคะ คือตัวนี้ ตัวชี้วัดผลผลิต เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังและตัวชี้วัดผลลัพธ์เออ นะคะ เพราะเชื่อว่าหลายๆองค์กรน่าจะมีการตั้งเป้าหมายแล้ว และคุณเองน่าจะทำเสร็จแล้วนะ ใน ในตอนนี้วันนี้วันที่สิบสี่ คราวนี้เนี่ยถ้าเป้าหมายของคุณยังไม่สมบูรณ์ วัดผลไม่ได้ หรือมีปัญหาเดิมๆ คือทำแล้วเจ้านายมีคำถามว่าทำแล้วได้อะไร <laughs> ลงทุนไปแสนกว่าบาท แล้วมันได้อะไร คุณก็จะมีคำตอบให้กับเจ้านายคุณในปีนี้นั่นเองนะ ซึ่งตัวชี้วัดเนี้ยค่ะ จะเป็นองค์ประกอบเป็นส่วนหนึ่งของการเขียนเป้าหมาย หมายความว่าวันนี้ถ้าคุณเขียนเป้าหมายแล้ว คุณจะต้องมีสองตัวนี้ประกอบอยู่ในเป้าหมายของคุณด้วย หรือใครที่ยังไม่ได้เขียนเป้าหมายประจำปีนะคะ คุณก็ไปนั่งเขียนและเอาสองตัวประกอบนี้ไปรวมเข้ากับเป้าหมายประจำปีในองค์กรของคุณด้วยนะคะ จริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็มันก็ได้ทั้งหมดแหละ ทั้งเรื่องของชีวิตด้วยแล้วก็เรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ชีวิตส่วนตัวด้วย อ่ะ ตัวชี้วัดตัวแรกคือตัวชี้วัดผลผลิต คืออะไรนะคะ คือตัวชี้วัดที่กำลังบอกคุณว่าคุณจะต้องทำอะไรลงไปบ้าง เช่นนะคะ คุณจะอบรมสี่ครั้งต่อเดือน เห็นไหม คุณตั้งเป้าหมายว่าปีนี้ค่ะ คุณจะอบรม หรือว่าทำ โอ เจ ที แอนเขียนชื่อเล่นนะคะ เป็นตัวย่อของ On Job Training เนี่ย คุณจะทำ โอ เจ ที เนี่ย สี่ครั้งต่อเดือน ซึ่งที่ผ่านมาสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราตั้งเป้าหมายแค่ตัวเนี้ย ตัวชี้วัดผลผลิตอะแค่ตัวเดียว คือเราก็แค่บอกว่าเฮ้ยพนักงานทุกคนนะต้องทำ โอ เจ ที นะ ต้องได้เรียน โอ เจ ที สี่หัวข้อต่อเดือนนะ แล้วจบ คือเรามีอยู่แค่นี้เลยแบบดุนๆแบบนี้เลยนะคะ ขาดขาดแบบนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยพอปลายปี เด็กก็เรียนครบนะคะ ทุกเดือน เดือนละสี่หัวข้อทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแบบเนี้ย จนครบสิบสองเดือน เดือนธันวาคมเราก็มานั่งรีวิว นั่งประเมินผลกันปรากฏว่าเรียนครบหมด แต่ว่าไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย ยังได้รับคำตำหนิเหมือนเดิม ยังทำงานได้ไม่ดีเท่าเพื่อนเหมือนเดิม หรือว่ายังไม่ได้รับการเหมือนกับไม่พัฒนาอะไรขึ้นเลย เหมือนเดิมทุกอย่าง นั่นคือปัญหาของทุกๆองค์กร แล้วก็ปัญหาหนักอกของหัวหน้างานนะคะ ว่าทำแล้วมันไม่เห็น work เลย ทำแล้วไม่เห็นมีอะไรดีเลย เอ้า ก็เราไม่ได้มีอะไรมาเป็นตัวบอกว่าอะไรจะเป็นผลลัพธ์ของตัวนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงจะต้องเพิ่มตัวชี้วัดผลลัพธ์ลงไปนะ ตัวอย่างแรกที่แอนบอกว่าตัวชี้วัดผลผลิตคือสิ่งที่เรากำลังจะทำ สิ่งที่เรากำลังจะซื้อ สิ่งที่เรากำลังจะลงมือปฏิบัติ นั่นคือตัวชี้วัดผลผลิต ซึ่งส่วนมากนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆพยายามเคาะมันออกมาเป็นตัวเลขเพราะถ้าคุณทำออกมาเป็นตัวเลข มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถประเมินตัวเอง ประเมินลูกน้อง ประเมินค่าใช้จ่าย ประเมินความคุ้มค่าทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นได้ เช่นเคสแรกนะ ปัญหาหนักอกของทุกองค์กรเลยนะคะ ก็คืออบรมสี่ครั้งต่อเดือน แล้วไงอะคะ โอ เจ ที ทุกเดือนเลยนะคะ แล้วไงต่อ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะเราต้องมีตัวชี้วัดผลลัพธ์ก็คือว่าผลลัพธ์หลังจากที่เราเรียนกันอบรม on job training ก็คือการสอนงาน สอนงานทุกเดือนเดือนละสี่หัวข้อ แล้วผลลัพธ์ของมันคืออะไร ผลลัพธ์ของมันเช่นนะคะ แอนแนะนำนะ เช่น ลูกค้าชมมากขึ้นนะ เป็นสามคำชมต่ออาทิตย์ นึกภาพออกไหม คือมันเป็นผลลัพธ์ของการที่เราได้ ฝึกอบรม ได้สอนงาน ได้ on job training สี่ หัวข้อต่อเดือน และผลลัพธ์ของมันก็คือทำให้คำตำหนิลดลงนะคะ หรือว่าคำชมเพิ่มขึ้น นี่นะคะ สามคำชมต่ออาทิตย์ ซึ่งจากเดิมอาจจะไม่มีคำชมเลย หรือจากเดิมอาจจะมีหนึ่งคำชมต่ออาทิตย์แบบนี้นะคะ เราก็เพิ่ม จำนวนคำชมที่เราอยากให้เกิด และเราคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ เพิ่มเข้าไปในเป้าหมายข้อนั้น เห็นไหมนึกออกไหมแค่นี้คุณก็จะครบองค์ประกอบของการตั้งเป้าหมาย คือมีทั้งสิ่งที่บอกว่าต้องทำอะไร และผลลัพธ์ของมันจากการที่เราลงมือลงแรงลงเวลา ลงใจ <laughs> เอาใจเข้าไปเล่นนะ แล้วผลลัพธ์ของมันคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนทุกๆการประเมินผลการทำงาน ทุกๆการประเมินผลตอนปลายปี คุณก็จะเอาสิ่งเหล่านี้ค่ะมานั่งดูว่า อ๋อ เราได้อบรมสี่ครั้งต่อเดือนไหม และการอบรมนั้นทำให้เกิดผลลัพธ์ คือมีคำชมเพิ่มขึ้น สามคำชมต่อเดือนหรือเปล่า และถ้าคำตอบของคุณคือ yes นะคะ คือทำได้ คุณก็สามารถคุยเรื่องนี้ค่ะ ความประสบผลสำเร็จเนี้ยค่ะ กับเจ้านาย กับเจ้าของ กับทีม กับตัวเองได้เลยว่าเราทำแล้วประสบผลสำเร็จ เออ นะคะ แต่เตือนนิดนึง เวลาที่ตั้งเป้าหมายไว้แบบนี้ คุณจะต้องกล้า อย่ากลัวว่าเฮ้ย เดี๋ยวตั้งไปไปแล้วสามคำชมต่ออาทิตย์ซวยละ <laughs> กลัวไม่ได้ กลัวไม่มีใครมาชม และคุณก็เลยไม่กล้าตั้งสาม คุณก็เลยกล้าตั้งหนึ่งเท่าเดิม หรือว่าจะตั้งแค่สองแบบเนี้ย มันก็ไม่เร้าใจไง คราวนี้กล้าๆหน่อย เพราะอะไร เพราะเวลา ที่คุณพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ผลลัพธ์มันไม่เท่ากับสาม มันเท่ากับสอง แต่สุดท้ายมันก็ยังดีกว่าไม่มีคำชมเลย นี่คือความคิดของคนที่เขาเป็นเจ้าของ เป็น จี เอ็ม หรือเป็นผู้บริหาร มันดีกว่าที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ มันดีกว่า ศูนย์นะคะ นั่นคือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เอามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวชี้วัดผลผลิต เช่น ในแผนกเซลล์นะคะ ใครเคยเป็นบ้าง เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะไปพบลูกค้านะคะ วางแผนว่าจะไปพบลูกค้า สิบ ท่านนะคะ สิบ visit ต่อเดือน ปีหนึ่งก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ visit โอ้โห ไปเจอหนึ่งลูกค้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่าน แล้วคุณออกไปใช้ค่าใช้จ่ายของบริษัท ใช้ค่าน้ำมัน คุณใช้เวลานะคะ ใช้แรงตัวเองหลายๆอย่าง แล้วสุดท้ายปลายเดือนมาหรือปลายปีมาเจ้านายถามว่าไหนอ่ะคุณไป visit ตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบ visit แล้วคุณได้อะไรกลับมาบ้าง ดังนั้นแล้วในเป้าหมายของเราจึงต้องมีตัวชี้วัดผลลัพธ์ด้วยนะคะ คุณเขียนไปเลยว่าปีนี้ตั้งใจจะไปพบลูกค้า สิบ ท่านต่อเดือน และผลลัพธ์ที่เราอยากให้เกิดขึ้นคือเราอยากให้ยอดขายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แบบนี้นะคะ คือมีทั้งตัวชี้วัดผลผลิตและผลลัพธ์จากการที่เราไปเยี่ยมลูกค้า สิบ ท่านต่อเดือน ผลลัพธ์ที่ออกมาคือแบบนี้ เพิ่มยอดขาย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนนะ เตือนไว้ก่อนว่าคำว่าเพิ่มยอดขาย คำว่าลดต้นทุน มีหลายคนเข้าใจผิดไปสับสนกับความพึงพอใจ แล้วก็จะเขียนตัวเองให้เว่อร์เวอร์ไว้ เช่น เพิ่มยอดขายให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดต้นทุนให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไปสับสนกับความพึงพอใจของลูกค้า หรือความพึงพอใจของพนักงานว่าจะต้องได้ แปดสิบ ขึ้นนะคะ เลยทำให้คุณอะไรก็ แปดสิบ ไว้ก่อน หรือว่าเราเพิ่งเรียนจบใหม่นะคะ อะไรก็ต้องเกรดสี่ไว้ก่อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนแบบนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้เรื่องเนี้ยเพิ่มยอดขายลดต้นทุนหรืออะไรต่างๆที่เราอยากจะทำเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องใช้เกรดเกรดสี่นะคะ มันไม่จำเป็นต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจป่ะ อย่าเวอร์ แล้วทำไม่ได้แล้วมาผิดหวัง เอาที่มันเป็นไปได้นะคะ เพิ่มยอดขาย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไป แต่นั่นน่ะคือตัวชี้วัดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการที่เราลงมือทำคือตัวชี้วัดผลผลิตที่ไปพบลูกค้า สิบ ครั้งต่อเดือน แบบนี้ นั้นจะต้องมีสองเสมอนะคะ ต้องมีสององค์ประกอบเสมอในแต่ละเป้าหมายของเราค่ะ เออ นะคะ ตัวอย่างที่สามค่ะ ในแอนเชื่อว่าใน เค พี ไอ ของผู้บริหารเนี่ย ในแต่ละองค์กรเนี่ยก็จะมีบอกว่าคุณต้องได้คะแนนความพึงพอใจของลูกค้าเท่านี้ จะต้องได้คะแนนความปลอดภัยในการทำงานเท่านี้ คือมันจะมีมาตรฐานของแต่ละองค์กรอ่ะใช่ไหมคะ คุณก็จะมีตัว เค พี ไอ ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าคุณควรที่จะทำได้เท่าไหร่เสมอเสมอตลอดมา แต่คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนกับชีวิตจริงของเรา ที่โอเคทุกอย่างอ่ะก็จะได้ตามเกณฑ์ที่บริษัทพ่อบริษัทแม่เราบอกมาว่าเราต้องได้เท่าไหร่ มันก็เหมือนกับการที่เราอะเลี้ยงลูกแล้วเราอยากให้ลูกเราอะเรียนเก่งเรียนดี ได้คะแนนเยอะๆสามขึ้น ใครได้ สี่จุดศูนย์ นี่คุณเลี้ยงปิดหมู่บ้านเลย คำถามคือเมื่อเราได้คะแนนดีค่ะ หรือเมื่อลูกเราได้คะแนนดีหรือหรือเมื่อเด็กในมหาลัยเด็กในโรงเรียนเรียนได้เกรดดีๆคำถามและผลลัพธ์ในชีวิตของเขาอะ ผลลัพธ์ในชีวิตเป็นอย่างไร เรียนเก่งแล้วชีวิตดีเป้า มีความสุขกับตัวเองไหม มีความสุขกับผู้คนรอบข้างไหม มีความสุขกับ ความสัมพันธ์ในครอบครัวไหม หรือมีสุขภาพที่ดีหรือเปล่า หรือรักงานที่เขาทำหรือเปล่า คือนึกออกป่ะว่าคะแนนอ่ะมันเป็นแค่ตัวชี้วัดผลผลิตว่าเราได้ทำอะไรลงไป แต่ตัวชี้วัดผลลัพธ์ที่ต่อเนื่องคือผลลัพธ์หรือเขาเรียกว่า impact ที่เกิดจากสิ่งที่เราทำเนี้ยมันเป็น impact ในด้านดีหรือเปล่า มันเป็นผลกระทบในด้านดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันเขาถึงไม่แคร์เรื่องเกรดกันเท่าไหร่ไง เพราะอะไร เพราะเกรดมันไม่ได้เป็นตัวชี้วัด ไม่ได้เป็นตัวที่บอกว่า เฮ้ย คนนี้ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี คนนี้มีความคิดสร้างสรรค์ คนนี้จะช่วยเหลือเพื่อนเมื่อเพื่อนมีปัญหา เพราะมันไม่ได้เป็นตัวบอก มันไม่ใช่ผลลัพธ์ไงคะที่รัก เพราะฉะนั้นหมายความว่าในยุคปัจจุบันค่ะ นอกจากคุณจะทำตาม เค พี ไอ ที่ บริษัทแม่ของเราตั้งมาว่าคุณต้องได้คะแนนอันนั้นเท่านั้นเท่านี้ คุณต้องมีตัวชี้วัดผลลัพธ์ที่บอกตัวเองได้ด้วยว่าทำไม คุณจะต้องมีคะแนนเท่านี้ตามที่องค์กรแม่ต้องการ ซึ่งยกตัวอย่างเช่นนะคะ ปีนี้องค์กรบริษัทแม่ของคุณอยากให้คุณได้คะแนนความปลอดภัยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะต้องมีตัวชี้วัดผลลัพธ์กำกับไว้ด้วยเพื่อตอบคำถามตัวเองและลูกน้องว่าทำไมต้อง แปดสิบ อ่ะพี่ ก็เพราะเราไม่อยากให้มีอุบัติเหตุเลยตลอดปี เนี่ยค่ะ คือสององค์ประกอบของตัวชี้วัดที่ควรจะมีในทุกๆเป้าหมายของคุณ ถ้าใครนะคะสร้างเป้าหมายแล้วแต่ยังไม่มีตัวชี้วัดสองตัวนี้นะคะ ให้ไปเพิ่มได้ หรือใครที่โอ้โหครูคะเราจะตั้งเป้าหมายกันหลังวันที่สิบห้าค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่พอดีมากๆเลยนะคะ ที่เราได้มาเจอกัน ก็อยากให้ทุกคนตั้งเป้าหมายแล้ว มีความสุขกับเป้าหมายที่ตัวเองกำลังจะลงมือทำอะค่ะก็คือเรากำหนดตัวนี้ด้วยตัวของเราเองและทีมงานของเราร่วมกับหัวหน้างานของเราที่มันทำแล้วเป็นไปได้และมีความสุข นะคะ และเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับองค์กร และตอนปลายปีคุณก็จะได้เอาผลลัพธ์เนี้ยค่ะไปโชว์ไปยืนยันกับ จี เอ็ม ไปยืนยันกับเจ้าของ ไปยืนยันกับผู้บริหาร และไปยืนยันกับลูกทีม และสุดท้ายยืนยันยัน <laughs> ยืนยันยืนยันเออครูขาคุณจะติดอ่างไหมเนี่ยจะยืนยันกับตัวเองว่านี่ไง นี่ไง นี่ไง คือผลลัพธ์ที่เราลงมือลงแรงลงเวลาลงเม็ดเงินลงไป และนี่ไงคือผลลัพธ์ที่ได้คืนกับองค์กร ได้คืนกับลูกทีม และได้คืนกับตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีความสุข ในการทำงานในปลายปีว่าอ๋อนี่คือผลลัพธ์จากการที่เราลงมือและลงแรงไป นะคะฝากไว้อย่ามีแต่เฉพาะตัวชี้วัดผลผลิตแล้วไม่มีผลลัพธ์นะคะและเพราะฉะนั้นคุณจะตอบโจทย์ตัวเองไม่ได้ตอบโจทย์องค์กรไม่ได้ว่าเราทำไปทำไม เออนะคะเราจะลงทุนเราจะจ้างสิ่งนั้นเราจะลงทุนกับสิ่งนี้ไปทำไมถ้าผลลัพธ์มันไม่เกิดเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำให้ทุกท่านนะคะเพิ่มตัวชี้วัดผลลัพธ์เออนะคะก็ถ้าหากว่าไลฟ์นี้ดียังไงก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราที่กำลังอยู่ในช่วงการตั้งเป้าหมายในองค์กรด้วยนะคะจริงๆเนี่ยเราสามารถใช้สิ่งนี้ค่ะกับเป้าหมายในชีวิตส่วนตัวเราก็ได้นะ อืมเช่นอย่างอย่างสมมติว่าปีนี้ค่ะเราแอนเองนะคะก็ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองนะว่าอยากจะลดน้ำหนักลงสักห้ากิโลนะคะห้ากิโลนี้มันก็คือตัวชี้วัดผลผลิต พอเมื่อคุณลดลงห้ากิโลได้แล้วคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งเคว้งนะ ว่าเฮ้ยฉันลดลงห้ากิโลแล้วไงก็เพราะว่าคุณยังไม่มีตัวชี้วัดผลลัพธ์ปีนี้ค่ะแอนก็เลยสร้างตัวชี้วัดผลลัพธ์ให้ตัวเองว่าโอเคพอเราลดลงได้ห้ากิโลแล้วนะเราก็จะกลายเป็นคนที่มีสุขภาพดีเออหน้าเราก็จะเด็กลงนะคะเราก็จะสามารถใส่เสื้อผ้าเก่าได้เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็คือหน้าดิฉันก็จะเด็กลง <laughs> หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูนะคะปลายปีนี้ว่าจะทำได้ไหมนะคะใส่เสื้อผ้าเก่าได้ มีสุขภาพที่แข็งแรงแบบนี้นี่คือตัวชี้วัดผลลัพธ์ในชีวิตของเรานะคะฝากไว้ว่าในการตั้งเป้าหมายทุกครั้งนะคะให้มีตัวชี้วัดผลผลิตและตัวชี้วัดผลลัพธ์นะคะแอนเชื่อว่าประสบการณ์นี้ที่แอนได้ไปเรียนรู้มาในตลอดระยะเวลาสองปีนี้นะคะที่ได้ไปทำงานกับองค์กรใหญ่ระดับประเทศที่เขาประเมินโครงการหลายๆโครงการของประเทศไทยนะคะเขาก็ใช้หลักสองตัวนี้ก็คือตัวชี้วัดผลผลิตและตัวชี้วัดผลลัพธ์เนี่ยจะทำให้การทำงานของพวกเราเนี่ยง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกับครูแอนนริศาสิงห์โทราได้ใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ